สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนปาระเบิดอีกแล้วครับแต่ว่าเป็น map ทะเลทรายนะครับแบบนี้เนี่ยหลายๆคนขอมาเพียบเลยนะครับเพราะฉะนั้น EP นี้ก็จะจัดให้เต็มที่เลยนะครับสำหรับด่านทะเลทรายมีจุดปาเยอะมากๆเลยนะครับไม่แน่ใจว่า EP นี้จะเป็น EP เดียวหรือเปล่านะครับสำหรับด่านทะเลทรายถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับคุณกำลังมองหาร้านเติมเพชรเกม Free Fire ที่มีคุณภาพกันอยู่ใช่ไหมครับนี่เลยครับ PB Easy Shop นะครับบริการเติมเพชรเกม Free Fire สะดวกปลอดภัยถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% นะครับที่สำคัญเนี่ยตอบไวไม่เกรียนไม่โกงไม่ดึงคืน 100% นะครับใครที่สนใจอยากเติมก็สแกน QR Code เพื่อติดต่อไปยังแฟนเพจได้เลยหรือใครที่หาไม่เจอผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับไปเติมกันแล้วสำหรับคนที่ชอบวิ่งมาตรงถังซ้ายตรงนี้นะครับก็จะมีจุดปาดักเหมือนกันนะครับให้เราเดินขึ้นมาเรือตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยกระโดดไปตรงขอบเรือนะครับกระโดดดีๆนะครับระวังร่วงด้วยนะครับนี่ครับแล้วก็กระโดดไปนะครับแล้วก็ให้เราวิ่งไปข้างหน้านิดหน่อยนะครับประมาณกลางเรือก็ได้นะครับแล้วก็นี่ครับเล็งนะครับเล็งตรงข้างล่างตุ่มๆเห็นไหมครับแล้วก็ปาไปนะครับมันก็จะโดนพอดีเป๊ะนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้ชอบยืนดักบนเรือก็มีจุดปาเหมือนกันนะครับจุดปาตรงนี้จะปาจากจุดข้างล่างนะครับ นี่นะสำหรับคนที่ชอบยืนดักอยู่ข้างบนไม่ยอมให้เราวิ่งออกไปนะครับก็จะวิ่งมาตรงนี้นะครับ เล็งขวาเยอะๆก็ดีนะครับมันจะได้โดนแบบเป๊ะๆเต็มๆร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวดูอีกลูกนะครับ นี่ครับออกขวาเยอะๆก็ได้นะครับแล้วก็ปาไป
First blood.
ต่อมานะครับคนที่ชอบยืนอยู่ใต้เรือนะครับตรงนี้ก็มีจุดปาเหมือนกันนะครับ นี่ครับให้เรามาตรงเสานะครับแล้วก็เล็งตรงประตูดีๆนะครับปาไป จะโดนเป๊ะๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบวิ่งมาขึ้นคอนเทนเนอร์เขียวตรงนี้นะครับแล้วก็คอยดักพวกฝั่งขวาทางนู้นตรงนี้ก็มีจุดปาเหมือนกันนะครับโดยจุดปาจะอยู่ตรงบ้านตรงนี้นะครับแล้วก็ snap หน้าต่างปาแบบนี้นะครับเป็นมุมบอดด้วยนะครับบอกเลยว่าลูกนี้หลบไม่ได้แน่นอนนะครับดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับแล้วก็ snap ปานะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับมุมบอดนะครับเห็นไหมครับพอเห็นระเบิดปุ๊บมันก็แตกเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าหลบยากนะครับลูกนี้ลองดูอีกลูกหนึ่งนะครับ ต่อมานะสำหรับคนที่ยืนอยู่บนบ้านเหมือนกันนะครับก็จะมีการปาเข้าหน้าต่างได้เหมือนกันนะครับลูกนี้ลองดูจุดที่ผมเล็งเต็นท์นะครับแล้วก็ปาออกไปนะครับมันก็จะเข้าหน้าต่างบานกลางพอดีนะครับเผื่อคนยืนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันปากลางไว้ก่อนนะครับนี่นะครับบานกลางแต่บานซ้ายก็โดนเหมือนกันนะครับ
First blood.
สำหรับฝั่งนี้ใช่ไหมครับก็จะมีคนชอบมายืนอยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ปาได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นการเน้นปาไล่ที่นะครับนี่นะครับยืนตรงกล่องนี้แล้วก็ปาขึ้นไปนะครับ อาจจะไม่ได้หวังผลเพราะว่ามันหลบง่ายนะครับแต่ว่าปาไล่ที่ให้เพื่อนยิงได้นะครับลูกนี้ ต่อมานะครับคนที่ชอบยืนอยู่บนชั้น2นะครับเราก็จะมีจุดปาเหมือนกันนะครับจุดนี้เนี่ยคนยืนเยอะมากนะครับ ให้เราวิ่งมาทางขวามือตรงนี้นะครับแล้วก็กระโดดปาไปนะครับมันก็จะโดนพอดีนะครับ ต่อมานะครับคนที่ชอบยืนอยู่ตรงดาดฟ้าตรงนี้นะตรงนี้ก็มีจุดปาเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นจุดยืนยอดนิยมเหมือนกันนะครับนี่นะครับวิ่งฉีกขวาออกมานะครับแล้วก็เล็งตรงหน้าต่างบานกลางนะครับแล้วก็ปาไปนะครับเฉียงขวานิดนึงนะครับ ต่อมาจุดข้างบนตรงนี้นะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบยืนตรงจุดนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมีระเบิดปามาได้เหมือนกันนะครับจุดนี้ให้เราวิ่งมาข้างล่างใต้เขานะครับแล้วก็ปาขึ้นไปแบบนี้นะครับเล็งตรงมุมซ้ายหน่อยนะครับเดี๋ยวดูอีกลูกนึงนะครับนี่ครับเล็งตรงซ้ายแล้วก็ปาขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกลูกนึงนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ปาขึ้นไปนะครับตรงซ้ายๆหน่อยนะครับ ลองดูมุมมองนะครับมันจะเข้ารูพอดีเลยนี่นะครับ ต่อมานะครับจุดตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่ชอบมายืนดักเหมือนกันนะครับจุดนี้เนี่ยจะปาง่ายหน่อยนะครับดูนะครับลูกแรกนะครับ ปาขึ้นไปนะครับจุดนี้ถ้าเกิดว่าใครมองไม่เห็นเนี่ยสามารถ snap ขึ้นไปดูได้นะครับนี่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับแล้วก็ค่อยมาเล็งข้างล่างก็ได้นะครับแล้วก็ปาไปนะครับจุดนี้ปาง่ายมากนะครับ เล็งปุ๊บแล้วก็ลงมาแล้วก็ปาไปแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับจะมีคนชอบวิ่งมาทางกล่องตรงซ้ายตรงนี้นะครับแล้วก็ยืนดักคนข้างหน้าอยู่นะครับเราจะไม่วิ่งไปยิงเขานะแต่ว่าเราจะปาระเบิดจากตรงนี้นะครับนี่นะครับแกโดนไป44 damage ต้องถอยมานะครับถึงจะแรงขึ้นนะครับนี่ครับถอยแล้วก็ปานะครับ ระเบิดก็จะแรงขึ้นเห็นไหมครับอีกลูกหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีคนยืนแอบตรงนี้ใช่ไหมครับชอบคอยดักให้เพื่อนตรงนี้เนี่ยก็จะมีจุดปาระเบิดเช่นกันนะครับให้เรานะครับปาจากมุมฝั่งนี้นะครับแล้วก็กระโดดปาไปเลยนะครับขอบขวาหน่อยนะครับนี่นะครับจะโดนเปมากนะครับ2 วินาทีนะครับง้างไว้ นี่ครับ ต่อมานะครับก็จะมีคนยืนอยู่ตรงซ้ายกล่องตรงนี้คอยดักให้เพื่อนเหมือนกันนะครับให้เราวิ่งมาตรงแท้งฝั่งขวานะครับแล้วก็ไปแทงข้างหน้านะครับ แล้วก็กระโดดปาไปนะครับตรงกลางแทงนะครับแต่ลูกนี้ damage ไม่เต็มเท่าไหร่นะครับต้องปาดีๆนะ นี่นะครับเมืองนี้เจอบ่อยมากเลยนะครับคนที่ชอบยืนดักอยู่ตรงโครงกระดูกตรงนี้นะครับเราเนี่ยก็จะวิ่งอ้อมคอนเทนเนอร์นะครับวิ่งเลยนะครับวิ่งชิดมาเรื่อยๆนะครับระวังโดนยิงด้วยนะครับถ้าเกิดว่าวิ่งมาในสถานการณ์จริงนะครับนี่นะครับแล้วก็ง้างระเบิดไว้เลยนะครับแล้วก็โผล่ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ปานะครับเขาก็จะโดนพอดีเด๊ะเลยนะ ต่อมานะครับคนที่ชอบยืนอยู่ตรงทางขวาโครงกระดูกตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เราก็จะขึ้นกระดูกมานะครับแล้วก็ปาไปนะครับง้างไว้เล็กน้อยนะครับปาไปให้ไกลที่สุดนะครับ อีกลูกนึงนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับหรือจะขยับมาใกล้ๆก็ได้นะครับแล้วก็ปาไปนะครับได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ ในเมื่อมีดักข้างบนก็ต้องมีดักข้างล่างเช่นกันนะครับเราจะไม่วิ่งไปยิงนะครับแต่ว่าเราจะปาระเบิดกลางนะปาไปตรงกลางเลยนะครับ บอกเลยตรงนี้ได้ทั้งแถบนะครับถ้าใครเดินมาตายแน่นอนนะครับ เมืองนี้นะครับบอกเลยว่าจุดปาเยอะมากๆนะครับสำหรับสภาเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าสภาอะไรนะครับจุดปาเพียบนะครับจุดปาจุดแรกนะครับคือจุดปาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราวิ่งมาตรงนี้เนี่ยต้องมีโคโน่หรือไม่ก็ไอวอลป้องกันตัวก็ดีนะครับเพราะอาจจะโดนยิงจากฝั่งตรงข้ามได้นะครับนี่ครับลูกนี้หลบไม่ได้เลยนะครับต่อมานะครับตรงเสาตรงนี้ก็มีคนชอบมายืนนะครับเราก็จะปาจากด้านบนเช่นเดิมนะครับให้เราวิ่งขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมโดดให้ดูก็ได้มันคือตรงไหนนะครับเห็นไหมครับที่ยืนอยู่นั่นแหละครับตรงนั้นเลยนะครับแต่เราจะไม่วิ่งขึ้นมาสุดนะครับวิ่งมาตรงบันไดพอแล้วก็ปาไปนะครับ นี่นะครับหลบยากมากเอาละครับจบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปปาระเบิดนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากต่อ EP หน้าเนี่ยบอกได้นะเพราะว่าจุดทะเลทรายเนี่ยยังมีระเบิดจุดปาอีกเยอะเลยนะครับเพียบเลยที่ผมยังไม่ได้บอกนะครับหรืออาจจะให้ผมสอนเรื่องอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูนะครับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ